สวัสดีครับ sanim nouw Channel นะครับ ออกเสียงชื่อช่องตัวเองจะไม่ถูกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะได้ Product นะฮะเป็น Make in Thailand มาเลยก็แล้วกันนะฮะคำว่าไทยนะฮะคนส่วนใหญ่จะนึกถึงตัวนี้เลยนะฮะไทยอาร์มนะครับวันนี้ผมได้ลูกของไทยอาร์มมานะ สิบสอง เกจ Short Shield ยี่สิบห้า นัดนะฮะ ก็นี่เลยนะฮะ detail เป็นลูกเก้านะฮะลูกเก้าราคาเบามากนะครับ ผลิตในประเทศไทยแขวงลาดยาวเนี่ยฮะกรุงเทพนะฮะจตุจักร เฮ้ย ใกล้จังวะ บริษัทไทยอาร์มจำกัด หกทับสาม ซอยลาดพร้าวเนี่ยนะตาม detail นี่เลยนะครับ เป็นกระสุนปืนลูกซองขนาด สิบสอง เกจลูกเก้านะเราเรียกกันง่ายๆกันแล้วกันนะฮะลูกเก้านะครับกล่องหนึ่งยี่สิบห้านัดลูกนี้เป็นลูกในที่ราคาเบามากนะฮะแล้วยิ่งซื้อในราคาสมาชิกด้วยนะครับก็ นะจับจองไว้ติดบ้านกันแล้วกันนะครับวันนี้เอามารีวิวให้ดูนะครับไปดูข้างในดีกว่านะฮะ นี่เลยนะครับลูกเก้า ก็ใช้กับลำกล้องอ่า เฮ้ยรังเพลิงขนาด สอง สามส่วนสี่ นิ้วหรือว่า สาม นิ้วนะครับก็คือลูกซองทั่วไปนะฮะทุกยี่ห้อนะครับก็จะมีโลโก้นะ ที เอ sg นะครับ ฐานก็ เป็นเลข สิบสอง นะฮะแล้วก็เป็น primer ธรรมดานะครับอันนี้เป็นฐานน่าจะประมาณขนาดกลางฐานนี่ไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าแรงหรือไม่แรงนะฮะแรงไม่แรงนี่อยู่ที่ดินปืนนะครับแล้วก็ความเร็วของกระสุนนะครับหัวเป็นแบบจีบนะฮะ เฮ้ยอากาศร้อนต้องรีบรีวิวฮะเหื่อแตกตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองยิงกันนะครับเก้านัดนะครับว่า เป้าหมายจะเป็นเช่นไร ตอนนี้ก็อยู่นะฮะที่เดิมนะฮะที่ผมมาประจำนะเพราะว่าสนามที่นี่ใจดีนะครับสนามยิงปืนเขาเขียวนครสวรรค์นะครับ วันนี้ผู้ต้องสงสัยนะฮะก็คือเจ้าตัวนี้ครับ นู่นเลยบานประตูนั่นนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปยิงมันกันดูว่ามันจะสาหัสแค่ไหนนะฮะ เห็นไหม อ่านะครับก็เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่านะฮะว่าเก้านัดนะฮะ จะเป็นเช่นไรนะฮะ ว่าแล้วก็ไปเลยนะครับไปพร้อมแล้วนะครับในเมื่อลงสนามก็อย่าลืมนะฮะแว่นตาหูฟังนะครับให้เรียบร้อยนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับ เริ่มกันแล้วครับผม เนี่ย รู้สึกปุ่มยังไม่ค่อยบานนะครับ นี่นะ ลูกเก้านะฮะ กระจกอยู่ได้เพราะมีฟิล์มนะฮะ ก็ถือว่าดีนะฮะดีตรงที่ว่าไม่ติดขัดเลยนะฮะลูกไทยอาร์มยิงไปแล้วไม่ติดนะฮะปืนไปได้ต่อเนื่องนะครับบาดแผลก็จะกัดจะการอยู่นะฮะตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ถือว่าใช้ได้ครับของไทยก็เป็นปืนเป็นกระสุนที่มีคุณภาพอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับใครที่จะหาครอบครองก็อย่างที่บอกฮะเอาติดบ้านไว้ก็ดีนะครับแต่การใช้อาวุธปืนรบกวนนะฮะ ใช้ดุลพินิจในการใช้นะครับมันมีความเสี่ยงต่อตัวเองและผู้อื่นนะครับอย่างที่บอก คนที่จะครอบครองปืนนะครับผมเน้นอยู่สองอย่างคือถูกกฎหมายและปลอดภัยนะครับจะซื้อก็ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็การใช้ก็ปลอดภัยระมัดระวังนะครับเพราะว่าลั่นหนึ่งครั้งนี่อันตรายถึงชีวิตนะครับ ช่องผมถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับsanim nouw Channel สวัสดีครับผม bye ครับผม